Everlasting Kwang Channel.
Hello World ค่ะทุกคน part นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ เจ็ด สำหรับการติว ITPE part นี้อาจารย์ก็จะมาติวในเรื่องของ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะคะ ก็จะมีทั้งในทฤษฎีนะ มีการออกแบบฐานข้อมูล โจทย์เขาก็จะมีตัวอย่างมาให้ แล้วก็ให้เราลองตอบดูนะคะ ก่อนที่จะไปติวกันนะคะ ก็อาจารย์รบกวนฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนในคลิปถัดๆไปนะคะอ่าทีนี้เรามาดูค่ะ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะคะ ในข้อแรกเลยนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า โจทย์มีอยู่ว่าเมื่อสตริงตัวอักษรต่างๆ ถูกค้นหาโดยใช้ตัวอักษร wildcard ที่มีนิพจน์เป็นดอกจัน A ดอกจัน จุด T E แล้วก็มี question mark สองตัวนะคะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นรายการของสตริงตัวอักษรจาก I ถึง ไอ วี น่าจะเป็นเลขโรมันนะคะ หนึ่งถึงสี่ ทั้งหมดที่ตรงกับเงื่อนไขการสืบค้นดังกล่าว ในที่นี้ตัวอักษร wildcard ตัว question mark เนี่ยใช้แทนตัวอักษรใดๆก็ได้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวดอกจันค่ะ ใช้แทนสตริงตัวอักษรที่ประกอบด้วยตัวอักษรตั้งแต่ ศูนย์ ตัวอักษรขึ้นไปนะคะอ่ะโอเคนะคะ รู้เงื่อนไขแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูกันว่าจากโจทย์ที่เขาถามตรงนี้ค่ะ ข้อไหนสามารถเป็นไปได้บ้าง ข้อแรกค่ะ A นำหน้า แล้วก็มีจุดเนาะ แล้วก็มีคำว่า text ใช่ไหม T E แล้วก็ X T ข้อที่หนึ่งเป็นไปได้ไหมคะ ข้างหน้าจะมีอักษรกี่ตัวก็ได้เนาะ ข้างหลังตัว A ก็จะมีอักษรกี่ตัวก็ได้ แต่ว่า question mark จะต้องเป็นอักษรแค่ question mark หนึ่ง หนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงหลัง e เนี่ยก็มีตัวอักษรสองตัวเนาะสองตัวนะคะอ่ะข้อนี้เป็นไปได้ไหมเอ่ย ก็เหมือนจะได้เนาะนะคะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ เอ เอ แบบนี้เป็นไปได้ไหมเอ่ยอ่ามีอักษรข้างหน้ากี่ตัวก็ได้เนาะ ข้างหลังเนี่ยจะต้องมีสองตัวอ่ะตรงนี้นะคะหายไปตัวหนึ่ง ก็เอ๊ะเป็นไปได้ไหมเอ่ย ก็คาดว่าจะไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าต้องมีอักษรที่แทนตัว question mark อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็น b จุด a t e x อย่างนี้ล่ะ แบบนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าข้างหน้าจุดต้องมีตัว a นะคะ ตัว a จะไม่อยู่ข้างหลังจุดแบบนี้เนาะ อันนี้ไม่น่าได้เนาะนะคะ ส่วนข้อที่สี่ล่ะได้ไหมคะ B A แล้วก็มีจุด แล้วก็ B T E X T แบบนี้ได้ไหมเอ่ย B A เนี่ยน่าจะได้เนาะนะคะ แต่ไอหลังจุดเนี่ยไม่มีตัวอักขระใด ๆ ที่จะต้องแทนด้วยตัวอักษรนะคะ เพราะฉะนั้นตัว B นี่ไม่น่าใช่นะคะ แล้วก็มี T E X T นะคะ ข้อไหนคะถูกปึ๊บอ่าข้อ A นะคะคำตอบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ A นำหน้าเนาะแล้วก็ข้างหลังที่เป็น question mark เนี่ยจะต้องมีตัวอักษรที่ครบถ้วนนะคะสองตัว question mark ก็คือ สอง ตัวอักษรนะแต่ดอกจันเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ กี่ตัวก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เจอในปี สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าเมื่อข้อมูลการขายถูกจัดให้อยู่ในรูปตารางในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ข้อใดต่อไปนี้เป็นกิจกรรมที่จะวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่าง field ต่างๆ ในแต่ละตาราง และย่อยตารางเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อมูลที่ซ้ำซ้อน หรือไม่สอดคล้องกัน ในขณะออกแบบตารางต่างๆสำหรับข้อมูลการขาย โจทย์ก็มีอยู่ว่าวิธีการที่จัดการไม่ให้เกิดข้อมูลที่ซ้ำซ้อนหรือว่าไม่สอดคล้องกันเนี่ยใช้วิธีไหนคะ จอยไหม projection ไหม การปรับบรรทัดฐานไหม หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือคำว่า normalization นะคะ แล้วก็ข้อ D นะคะ การควบคุมเพียงผู้เดียว exclusive control ใช่ไหมเอ่ย อ่า เฉลยเลยแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะเป็นการ normalization นะคะ ก็คือลดความซ้ำซ้อน จะทำให้ข้อมูลเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกันแล้วก็สอดคล้องกันด้วยเนาะนะคะ อ่าข้อต่อไปนะคะเป็นข้อสอบในปี สองพันสิบแปด มีตารางของฐานข้อมูลมาให้ด้วยนะคะ เป็นโครงสร้างของตารางเนาะไม่มีข้อมูลอ่ะมาดูโจทย์นะคะ ในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ มีตารางการขายนะคะ หรือว่าเซลล์ตารางลูกค้านะคะ หรือว่า customer แล้วก็ตารางสินค้าหรือว่า product ข้อใดต่อไปนี้ รวบรวมรายการทั้งหมดจาก A ถึง C ที่สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้จากข้อมูลในตารางเหล่านี้ ในที่นี้ field ที่ขีดเส้นใต้ key หลักนะคะ หรือว่า primary key หรือ พี เค นั่นเองนะคะ แล้วก็ field ที่ขีดเส้นประหรือว่า key รองหรือว่า foreign key เอฟ เค นั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าตัวที่เขาให้มาเนี่ย A ถึง C เนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามจากตาราง สาม ตารางนี้ได้ไหมนะคะอ่ะข้อ A นะคะ รายชื่อของลูกค้าที่ซื้อด้วยยอดเงิน มากกว่าจำนวนเงินที่ระบุในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา รายชื่อลูกค้าก็น่าจะทราบเนาะเป็น customer อะไรคะ name ใช่ไหม แล้วก็การซื้อในช่วงเวลาในอดีตที่ผ่านมาน่าจะเป็น sale date ตัวตารางนี้ก็จะเก็บการขายเนาะที่ลูกค้ามาซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคก็น่าจะทราบเนาะข้อ A นะคะ ข้อ B นะคะ รายการสินค้าที่ไม่มีในคลังสินค้าของเดือนก่อนหน้า จะทราบไหมเอ่ย ตารางสินค้าเนี่ยก็จะเก็บเฉพาะสินค้าที่มีในคลังเท่านั้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้ระบุวันที่นะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าสินค้าใดที่ไม่ได้มีในคลังของเดือนก่อนหน้านะคะ นี่ตอบไม่ได้เนาะนะคะ แล้วก็ข้อ C นะคะ การจัดอันดับยอดขายจำแนกตามรายการสินค้าของเดือนก่อนหน้า โอเค การจัดอันดับยอดขายก็จัดจากอะไรคะ Sale Amount ใช่ไหม ก็คือจำนวนการขายที่ขายได้ตามรายการสินค้าของเดือนก่อนหน้า อ่า เราก็จะทราบว่าสินค้าที่ขายได้ของเดือนก่อนหน้าเนี่ย วันที่เท่าไหร่บ้าง ก็มาดูที่ Sale Date นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะทราบเนาะ อ่ะ คำตอบค่ะ คือข้อ ข้อ C นะคะ ได้ข้อ A และข้อ C ที่สามารถจะใช้ตารางเหล่านี้ตอบคำถามได้เนาะนะคะ อ่ะ มาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบ ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าตารางรายละเอียดการขายนะคะ ตารางด้านซ้ายนี้ แล้วก็ตารางรายละเอียดสินค้าอยู่ด้านขวานะคะ ถูกจัดเก็บในรูปแบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือว่า relational database จากตารางที่ให้มาผลรวมการขายโน้ตบุ๊กทั้งหมดมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูเนาะ ถ้าเราจะดูนะคะ เราดูหลักๆเลยก็คือดูตารางสินค้าก่อนว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยรหัสสินค้าเท่าไหร่คะ S ศูนย์ศูนย์สาม ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาถามว่า ยอดรวมหรือว่าจำนวนการขายโน้ตบุ๊กก็คือรหัส S ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็ต้องไปดูตารางรายละเอียดการขายว่าขายโน้ตบุ๊กได้เท่าไหร่ ในแถวที่เท่าไหร่คะ มีโน้ตบุ๊กแถวที่สองกับแถวที่สี่ใช่ไหมคะ แถวที่สองได้ สี่สิบ เครื่องเนาะ ขายได้ สี่สิบ แถวที่สี่นะคะ ขายได้ แปดสิบ เพราะฉะนั้นขายได้จำนวนกี่เครื่องคะ อ่า ตอบได้เลยเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องนะคะ ถัดมานะคะ เป็นโจทย์ในปี สองพันยี่สิบ เป็นโจทย์ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของฐานข้อมูลนะคะ ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือว่า association ของระเบียนต่างๆในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสม ในเวลาอ่าน choice สักครู่ละกันนะคะ เรียบร้อยไหมคะ อ่านทั้งหมด สี่ choice แล้วนะคะ choice คล้ายๆกันเนาะ จะแตกต่างตรงไหนคะ ตรงประโยคด้านหลังเนาะ ระเบียนต่างๆในแต่ละตารางถูกเชื่อมโยงความสัมพันธ์เข้าด้วยกัน ที่ตำแหน่งของแถวเดียวกันเมื่ออ้างอิงจากแถวแรกของตาราง ใช่ไหมเอ่ย หรือถูกเชื่อมโยงความสัมพันธ์ด้วยค่าของแต่ละ field ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ หรือถูกเชื่อมโยงความสัมพันธ์ด้วยตัวชี้ ที่แสดงถึงแหล่งกำเนิดนะคะ หรือถูกเชื่อมโยงความสัมพันธ์ด้วย hash function นะคะอ่ะ อันไหนคะ ที่ใกล้เคียงที่สุด เออ pointer ไม่น่าใช่หรอ hash ก็ไม่น่าใช่นะอ่ะตอบข้อไหนคะ เหลือ A กับ B ตอบข้อ B เนาะ ค่าของแต่ละ field ที่เกี่ยวข้องกันนะคะตัวตารางที่เป็นฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ มันจะมีคำที่ที่เฉพาะของมันอยู่แล้วก็คือฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ตารางจะถูกเชื่อมโยงด้วย field ที่เกี่ยวข้องกัน อย่างเช่น field เนี้ยเป็น พี เค หรือว่า primary key ของตารางเนี้ย อีกตารางหนึ่งก็จะกลายเป็น เอฟ เค ของอีกตารางหนึ่งเชื่อมโยงกันด้วย field ที่เกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูนะคะข้อสอบปี สองพันสิบเก้า นะคะ ข้อนี้ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำสำหรับกระบวนการเพื่อให้ได้แถวหรือว่า record ที่มีราคา หนึ่งร้อย เยนหรือมากกว่าจากตาราง Product ของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์หรือ Relational Database ฐานข้อมูลหนึ่งนะคะคำใดคะที่ใช้เพื่อให้ได้แถว Record นะที่มีราคา หนึ่งร้อย เยน จริงๆโจทย์มันยาวไปอย่างนั้นแหละเนาะแต่ว่าดู choice สิคะนะคะ เราจะทำอะไรเพื่อให้ได้แถวคะจอยไหมนะคะ projection ไหมนะคะ selection ไหมหรือว่า union กันไหม เราก็ตอบว่า selection นะคะ select ก็คือการเลือกนั่นเอง เลือกแถวเนาะ แถวที่มีราคา หนึ่งร้อย เยนนะคะ ปกติถ้าเราเขียนตัว เอส คิว แอล เราก็จะมีการ select ข้อมูลถูกไหม เราก็จำตรงนี้ไว้เนาะนะคะถัดมานะคะ เป็นโจทย์ในปี สองพันสิบเก้า ชื่อของลูกค้าหรือว่า customer name นะคะ พร้อมที่อยู่ address ชื่อสินค้า product name ราคาต่อหน่วย unit price นะคะจำนวนของสินค้า quantity แต่ละชนิดที่ถูกสั่งซื้อโดยลูกค้าและวันที่สั่งซื้อ order date ถูกบริหารจัดการโดยใช้ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ข้อใดต่อไปนี้แสดงถึงตารางที่ได้หลังจากทำ normalization ได้อย่างเหมาะสม ส่วนที่ขีดเส้นใต้แสดงถึง พี เค คีย์หลักเนาะ และก็ทั้งหมดที่มีรายชื่อลูกค้าและรายชื่อสินค้าเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ จากโจทย์เนาะนะคะ เราดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งไหม เราดูอะไรคะ เพื่อให้ตอบคำถามนี้ได้นะคะ เราดูว่าสามารถที่จะแยกเป็นตารางอะไรได้บ้างเนาะ อะไรที่เกี่ยวข้องกันจับอยู่ในตารางเดียวกันเลยค่ะ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกันโอเค แยกตารางไปทำ normalization ไป ทีนี้อะไรที่น่าจะเกี่ยวข้องกันบ้างอะ name เนาะชื่อของลูกค้านะคะ ที่อยู่ลูกค้านะคะ ชื่อสินค้าก็น่าจะอยู่คนละตารางเนาะนะคะอ่า unit price นะคะ น่าจะอยู่ตารางสินค้าใช่ไหมคะจำนวนสินค้าโอเค ก็อยู่ตารางสินค้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีน่าจะมีตารางออเดอร์เพราะว่าลูกค้าออเดอร์สินค้า ก็ต้องมีตารางแยกว่าออเดอร์อะไรบ้างลูกค้าคนหนึ่งออเดอร์ได้หลายออเดอร์อ่าทีนี้เรามาดูค่ะ น่าจะมี สาม ตารางใช่ไหม เราก็ดูว่าข้อไหนมี สาม ตารางอ่ามีข้อ A กับข้อ B ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ความแตกต่างของข้อ A กับข้อ B คืออะไร ข้อ A customer number customer name address ก็มี number เป็น พี เค เนาะอ่ะ product number นะคะ product name unit price โอเค มี product number เป็น พี เค นะคะ order มี order number มีลูกค้าเป็น เอฟ เค เนาะนะคะ product number เป็น เอฟ เค เหมือนกันนะ quantity จำนวนที่ซื้อนะคะ วันที่ซื้อนะคะ อันนี้ก็ดูเข้าท่าเนาะนะคะ ทีนี้มาดูตารางนี้ค่ะ customer number นะ เป็น พี เค ใช่ไหม customer name customer address นะคะ แล้วก็มี product number product name unit price เนาะ ที่แตกต่างน่าจะเป็นด้านล่างเนาะตาราง order นะคะ order number customer name product name quantity แล้วก็ date ถ้ามันเป็น เอฟ เค อะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะอ้างอิงเป็นตัวเลขคล้ายกับ พี เค เนาะ มันเชื่อมกันนะคะอ่าเขาก็มักจะไม่ค่อยใช้เป็นชื่อเป็น string เท่าไหร่ เพราะมันอาจจะมีการซ้ำซ้อนกันเนาะ อย่างลูกค้า Product ก็อาจจะมีชื่อเดียวกันก็ได้ เราก็จะมักจะใช้เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นข้ออะไรถูกคะนะข้อ A ถูกนะคะ ถัดมานะคะเป็นข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ข้อสอบข้อนี้นะคะ ตารางด้านล่างแสดงผลสอบมาตรฐานวิชาชีพด้าน ไอ ที ITPE ของเรานี่แหละนะคะ ของพนักงานบางส่วนในบริษัทแห่งหนึ่ง เมื่อต้องการนำฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์หรือว่า Relational Database มาใช้จัดการตารางนี้ จะต้องแบ่ง partition ตารางนี้ออกเป็น สอง ตารางอย่างไรจึงจะเหมาะสม ทั้งนี้บริษัทแห่งนี้มีพนักงานที่มีชื่อและนามสกุลซ้ำกันในบริษัทด้วย โอเค ชื่อนามสกุลซ้ำ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวอื่นเป็น primary key แล้วล่ะนะคะ จากที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ มี field อะไรบ้าง ก็มี employee ไอ ดี ใช่ไหมคะ รหัสพนักงาน employee name ชื่อพนักงาน date of birth เป็นวันเกิดนะคะ examination category นะคะ ก็จะเป็นระดับของการสอบใช่ไหม แล้วก็มี exam date ค่ะวันสอบ แล้วก็มีผลการสอบว่าเป็น pass หรือว่าเป็น fail อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ เราจะแบ่งตารางนี้ออกเป็น สอง ส่วนอย่างไรบ้าง น่าจะต้องมีตารางพนักงานแหละนะคะ แล้วก็ตารางการสอบแหละเนาะ นี้เรามาดูกันค่ะ อ่าเราก็จะแบ่งเป็นตารางตามนี้เลย ก็คือตารางพนักงานก็จะมี employee ไอ ดี employee name แล้วก็ date of birth เนาะข้อมูลส่วนตัวของพนักงานนะคะ การสอบนะคะ ตารางการสอบเนี่ยก็จะมี category ในการสอบเนาะสอบระดับไหนนะคะ exam date แล้วก็มีผลสอบเนาะ pass หรือว่า fail นะคะ ทีนี้ตัวที่เราจะนำมาทำเป็น primary key เพื่อที่จะไปเป็น foreign key ของตารางการสอบเนี่ยคืออะไรคะ พนักงานคนหนึ่งสามารถสอบได้กี่ครั้งคะ หลายครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนะพนักงานหนึ่งคนนะคะ ก็อยู่ที่ตาราง employee เนาะแล้วก็การสอบเนี่ยสอบได้หลายที่นะคะ อาจจะเป็นสอบ category อื่นๆด้วยก็ได้ น่าจะเป็น many อยู่ทางนี้เนาะ เป็นตารางการสอบ เพราะฉะนั้น พี เค employee ไอ ดี นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น เอฟ เค ก็จะนำ employee ไอ ดี ไปเป็น foreign key ของตาราง exam นะคะอ่าทีนี้ตอบได้ยังคะ ตอบเนาะนะคะ ก็คือแยกเป็น สอง ตารางดังนี้เนาะ employee ไอ ดี employee name date of birth นะคะ แล้วก็จะมี employee ไอ ดี มาเป็น เอฟ เค ของตารางนี้นะคะ แล้วก็ exam category exam date แล้วก็ pass or fail เป็นผลสอบเนี่ยก็อยู่อีกตารางหนึ่งนะคะ อ่ามาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สอง ปีเลยนะคะ จากคำอธิบายเกี่ยวกับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์หรือว่า relational database ที่กล่าวถึงด้านล่างนี้ ข้อใดต่อไปนี้เป็นชุดของคำที่ถูกต้องที่จะถูกเติมในช่องว่าง A ถึง C อ่าก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนโจทย์ใน part ที่ผ่านๆมาเนาะที่จะมีตัวประโยคมาให้นะคะสามบรรทัด แล้วก็ในช่องว่างเนี่ยเขาจะเว้นที่ไว้ให้เติมคำนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลือกว่าคำใดไปแทนที่ตรงนั้นได้บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านโจทย์เนาะวิเคราะห์การดำเนินงานธุรกิจเป้าหมาย Target Business Operation จากนั้นจึงระบุข้อมูลที่ถูกนำมาใช้แล้วสร้างจุดจุดจุดข้อ B มีสร้าง อี อาร์ diagram สร้างผังงานเนาะมีอยู่สอง choice นะคะ สร้างอะไรดีคะสร้าง อี อาร์ หรือสร้างผังงานเนาะซึ่งประกอบด้วย entity อ่ามีคำว่า entity มาแล้ว แสดงว่าเกี่ยวข้องกับ database แน่นอน ผังงานเกี่ยวข้องกับ programming ถูกไหมคะ ส่วน อี อาร์ diagram เกี่ยวข้องกับ database มี entity มาเกี่ยวข้อง ก็น่าจะเป็นข้ออะไรคะ เออ มีข้อ A กับข้อ C นะคะ ที่น่าจะถูกใช่ไหม และข้อ A ค่ะ เติมอะไรดีคะ และกรณีตัวอย่าง instance หรือว่าและความสัมพันธ์คะ ถ้าเกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลก็น่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ถูกไหมคะ เออ ไม่น่าจะเป็นกรณีตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นข้ออะไรคะ มีคำว่าความสัมพันธ์ มีข้อ C กับข้อ D ซึ่งข้อ D เนี่ยถูกตัดไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ก็เหลือข้อ C อ่า ข้อ C ถูกไหมคะ อ่า มาดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ยังไม่จบนะคะ แล้วจึงออกแบบข้อ C มีฟังก์ชันกับตารางค่ะให้เลือก ถ้าเป็นฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์แน่นอนต้องเป็นตารางค่ะ ถ้าเป็นฟังก์ชันก็น่าจะเป็นด้าน programming นะคะ ก็ข้อ C น่าจะตอบเป็นตารางเนาะนะคะ บนพื้นฐานของ อี อาร์ diagram ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ อ่า ก็ตอบได้แล้วเนาะว่าเป็นข้อ C นะคะ ลองเติมดูแล้วก็อ่านดูอีกครั้งนะคะ อ่ะ ข้อถัดมานะคะ เป็นข้อที่เป็นความรู้ความเข้าใจเช่นเดียวกันนะคะ เจออยู่ สอง ปีเลย สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ข้อใดต่อไปนี้อธิบายถึงการย้อนกลับ หรือว่า rollback ในการประมวลผล transaction ได้อย่างเหมาะสม rollback คืออะไรนั่นเองเนาะ ข้อ A เมื่อ transaction หนึ่งพยายามอัปเดตข้อมูลที่ถูกใช้ร่วมกัน ก็จะป้องกันไม่ให้อีก transaction หนึ่งอัปเดตข้อมูลเดียวกันนั้นได้ อันนี้คืออะไรคะ น่าจะเป็นการล็อกอะไรสักอย่างเนาะ น่าจะไม่ใช่ rollback นะคะ อ่ะ เมื่อ transaction หนึ่งได้ประมวลผลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะบันทึกหรือว่า commit อัปเดตไปยังฐานข้อมูล อันนี้น่าจะเป็นคำว่า commit เนาะนะคะ เมื่อ transaction ไม่ได้ถูกประมวลผลจนสำเร็จด้วยเหตุการณ์บางประการ ก็จะคืนสภาพ revert ฐานข้อมูลให้อยู่ในสถานะก่อนหน้านะคะ อันนี้ก็เออคือมีคำว่าคืนสภาพเนาะ น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับ rollback ไหม ไม่รู้นะคะ ข้อ D คือการรวมหลายตารางเข้าด้วยกันเป็นตารางเดียว โดยใช้คอลัมน์ที่สัมพันธ์กันเป็นคีย์นะคะ อันนี้ใช่ไหมนะคะ เป็นการจอยหรือเปล่าคะ เออ นะคะ อ่ะ โอเค ลองตอบคำถามข้อนี้ดูค่ะ นะคะ ลองสังเกตดูว่ามันมีคำบางคำที่สื่อถึงการ rollback ไหมนะคะ อ่า ข้อ C นะคะ การ rollback นะคะ ก็คือการคืนสภาพนั่นเองนะคะ เมื่อ transaction ไม่ได้ถูกประมวลผลจนสำเร็จนะคะ หรือว่าติดขัดขัดข้องเนี่ยนะคะ มันก็จะ rollback คืนสภาพให้ฐานข้อมูลนั้นนะอยู่ในสถานะก่อนหน้าที่ transaction นั้นจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะอ่าจบแล้วค่ะใน part ของ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรายังเหลืออีก สอง part นะคะ ในการติว ITPE เนาะ อย่างไรก็กดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเนาะ ติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่คลิปถัดไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ